ดีนะหน้าสายตกนะครับ วันนี้ออกทำการ ที่ เกาะขาม นี่ครับทีมงาน bigfish สี่ลำเลยวันนี้ เราจะไปขุดแห้วกันครับ บิ๊ก bigfish ล้วนๆเลยวันนี้ ครับ เดี๋ยวมาชมครับว่าจะเจออะไรบ้าง ลุยครับ พร้อมลุยครับ ตั้ง เป้าหมายก่อน แฮมัน ลุยครับ ออกเดินทางกัน นะครับกำลังกินเหนียวไก่เลย ทางนู้นครับ กำลังอัดปลาอยู่ตอนนี้ มีไซส์ก็มีไซส์อาจจะมองไม่เห็นมันไกลหน่อย ครับ
โดม
โอ้โห
โอ้หน้าหน้าหวาพวกนี้พวกโตบแล้วนี่
โฉมงามครับโฉมงาม ฝั่งนี้กำลังกินเหนียวไก่
ตัวแรกตัวแรก
ฝั่งนู้นตัวแรกได้แล้วครับ
มันไม่หมดแล้วมันเบอร์ขึ้นแล้วเออ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ อืมโดนแล้วครับ
โฉมแล้วครับโฉมแล้วครับตัวแรกครับ
โฉมงามตัวเลขมาแล้วไกลๆครับไม่เห็น ไม่รู้เห็นไหม ฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้โดนด้วยครับเหนียวไก่ครับ ฝั่งนี้กินเหนียวไก่กันสองลำครับ กินดุกับเพื่อนแล้ว ฝั่งพี่พรกำลังจิกเลยครับ เดี๋ยวมากินกันก่อนครับตอนนี้ นี่ครับฝั่งนี้ดุมาก เหนียวไก่ อืม กำลังกินเหนียวไก่ก็โดนเลยครับคิดว่าน่าจะเป็นสากไหม ในจอเป็นเส้นยาว อืม
อะไรโจมอ่ะ
ลูกโจม
เข้าฝูงแล้ว
ลูกโฉมงามครับ
เข้าฝูงโฉมนะ
วันนี้น่าจะเจอฝูงโฉมงามกันแล้ว ยกเลยครับอ้าลุด
โอ้ บอกแล้วอย่า อย่ายก ไอ้ยาตัวเล็กด้วย
<laughs> เมื่อกี้การหยิบไอ้นี่ต้องลงรุดเสีย
พี่นายใช้สี สีอะไรอ่ะ
ดีทอง หลุด
ที่ไรหนองวนมาเดียว ไอ้โกจิกที่ไรวะ
หลุดไปแล้วครับตัวแรก <laughs> กินเดียวไก่อยู่ ขี้เกียจเอาสวิงหลุดพ้น
ชมชมชมพู หวานใจ
เอาใหม่ครับ
เต่ากันไหมกับวนมาเดียว
เต่ากัน
เต่ากันนะ
ขึ้นมาถึงแก้มเรือแล้ว
ปุ้งปุ้ง
ไม่พลิกตั้งนี่ไปพลิกตั้งนู่น โดนอีกแล้วครับฝั่งนู้นจัดแล้ว
อ๋อเท่ากันไซส์เดียวกันเลย
โฉมงามอีกแล้วครับ
โอ้
วันนี้น่าจะไม่มีอย่างโจมีแต่โฉมครับ ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว
สามกำครับกินครับแล้วครับ
น้องอีหวนจัดแล้วไมโครจิกสามกรัม
ต้องเปลี่ยนมั้งแล้วครับ
<laughs>
น้ำตายครับ
น้ำนิ่งเลยครับต้องเหยื่อเล็กๆแล้ว ลุยโตครับ <laughs> ไม่ฟาวนะ <laughs> เตรียมสวิงโลเลยครับ มีน้ำหนักครับตัวนี้
โดนทุกคนครับวันนี้โดนทุกคน คนครับแต่เรายังไม่โดนโฉมครับ
มีไซส์กว่าตัวแรก ตอนนี้โดนโฉมกันทุกคนแล้วครับ
ยัง
อ๋อ มีหมอเล่อยู่หนึ่งตัวครับโอ้โห โฉมมีไซส์ครับตัวนี้
โอ้มีไซส์เหรอ
ฉิบสมอก่อน เจ็ดเจ็ด
เดี๋ยว
มีไซส์กว่าตัวเล็กนิดหน่อย
ตรงนี้ไปตรงนี้ได้แล้ว โอ้นู่
โอ้โห
นู่นู่พุ่งลูกปลา เห็นปะ
นี่ครับมาแล้วครับโฉมงาม เกี่ยวเกี่ยวปากครับเกี่ยวปากนับแต้มแม่ฟาวครับตอนนี้
นู่ครับนู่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 พุ่งลูกปลา ตามหัว
มา ไม่เอาแล้วพวกลูกปลา
ไม่ฉายไอ้นั่นนะที่ล้อมเลยพวกพวกไอ้ตั้งอะไรนะ
โอ้ เออกิปเปอร์ นี่ครับโฉมงามไซส์สวยเลย กินไมโครจิกเจ็ดกรัม สี ทองโดนครับ มีไซส์ตัวนี้ วิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ เก็บสมอก่อน เมื่อกี้ในซาวเดอร์เห็นเป็นปลาใหญ่ครับ ไม่รู้ใหญ่เท่าไหน วิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ เป็นโฉมอีกแล้วครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ หืม โฉมโฉม ไซส์กำลังดีเลย ไซส์สวยเลยครับ อืม นี่ครับโฉมงามอีกแล้ว วันนี้โฉมบุกกองปะการังครับ อืม นี่ครับ ไซส์สวยเลย สะบัดชาหลุดพอดี นี่ครับกินเหยื่อไมโครจิก เจ็ดกรัมสี ทองแดง สีทองหลังแดงเหมือนเดิมครับ ไซส์สวยนะครับตอนนี้ กำลังดีครับ สวยงามมาก นี่ครับตอนนี้เก้าโมง น้ำตายสนิทครับ กินสามตัว ปล่อยไปหนึ่งตัว เอากลับขึ้นเรือมาสองตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีอีกหรือเปล่า อืมโดนครับ ปลาทรายแดง ไซส์สวยงามมาก โอ้ย โดนอีกแล้วครับ อาการนี้น่าจะโฉม น่าจะโฉมงามครับกดแบบนี้ น่าจะโฉมครับ เตรียมสวิงเลยครับยกไม่ได้ หลุดอีกเดี๋ยว โฉมโฉม นี่ครับมาแล้วครับโฉมงามอีกแล้ว <laughs> บอกแล้วปล่อยก่อนเป็นเคล็ด อืมนี่ครับ โฉมงาม กินเหยื่อไมโครจิก เจ็ดกรัม สีทองหลังแดงเหมือนเดิมครับ สวยงามครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ ลมเริ่มมาน้ำเริ่มเดินปลาเริ่มกินครับ ปากบานมากสวยงาม แรงๆไม่ได้หลุด น้ำตื้นแหละ ครับ มาแวะพักกินข้าวที่เกาะขามนะครับ สวยงามมากครับ มาสองลำครับข้างหลังด้วย <laughs> ข้างหน้าด้วยสองลำ อันนี้เวลาเข้าเกาะนี่ก็จะมีเหลี่ยมเหลี่ยมเข้าเกาะที่ปลอดภัยอยู่เหลี่ยมเดียวครับ เป็นร่องน้ำ ดูตามลายน้ำในราวเดอร์นะครับ ลายน้ำเก่าที่เคยมา นี่ครับรอบรอบเกาะบรรยากาศ เดี๋ยวหาเหลี่ยมเข้าเกาะกันครับ
มากิน
บรรยากาศสวยงามครับเกาะขาม หาดสะโกมอำเภอเทพาครับ เดี๋ยวแวะกินข้าวกันบนเกาะนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ นี่ครับปลาทอดหนึ่งตัว จิตไมโครจิกเจ็ดกรัม ครับทอดได้ครับตัวนี้ หืม โดนครับ ครับ เก๋าตุ๊กเก กินเหยื่อไมโครจิกเจ็ดกรัม เหมือนเดิมครับ สวยงามครับ ฟังกันนะครับเพราะว่าฝนกำลังมาแล้ว อันตรายครับอยู่ข้างนอกไม่ได้ใช้เวลาเยอะไปจนเข้าฝั่ง น้ำดันท้ายด้วยครับโอ้ ขับยากน้ำมันดูด นี่ครับเขาร้อน หาดสะโคม สวยงามครับ เข้าฝั่งครับ